ายดี พี่น้องเกลือไก่ ยามแลงพี่น้องเอ้ย เกลือไก่ยามแลงพี่น้อง มาซอยข้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อซอยข้อยแหน่เด้อ คอกไก่ก็แล้วเลยเด้อพี่น้องคอกไก่ข้อย งามบ่คอกไก่ข้อย เฮ็ดแบบบ่มีฝาเลยพี่น้องเอ้ย มุงสังกะสีคักแน่เด้อคอกไก่ข้อยพี่น้อง แล้วเรียบร้อย บ่มีฝาพี่น้อง เอาแบบเย็นสบายเลย ลมพัดมาก็เย็นสบายเลยพี่น้องเอ้ย คอกไก่ เอาไม้ไม้มาก็ตัดตัดกาดกาดกาดใส่พี่น้อง นี่คอกไก่ข้อย เบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยหาก็แล้ว ขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม ตอนไลฟ์สดก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อแล้วแล้วคอกไก่ มืดกึบมืดก่อมโอ๊ยบ่แล้วบ่แล้วว่ะฝนมาแท้ๆว่ะพยายามเฮ็ดก็แล้วพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อเลย ไก่ก็เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยไก่ก็ได้ นี่ เฮ็ดแบบบ่มีฝาพี่น้องเย็นสบายเลยนอนเลยตามใจเพิ่นเลย แล้วแล้วมีแรงแล้วบัดนี้แล้วแล้วคอกไก่ก็ได้ ขอบใจเด้อพี่น้องที่มาช่วยขอบใจหลายๆเด้อ โชคดีร่ำรวยเด้อพี่น้องปังๆ เกลือเข้าไปเกลือเข้าเม็ดหักพี่น้องเอ้ย อืม ใหญ่แล้วใหญ่รุ่นนี้ก็สบายดอกพี่น้องเอ้ย สิบ่เลี้ยงหลายบัดนี้ หลายโพดพี่น้องบ่ไหว บ่มีข้าวเกลือบ่มีรำเกลือพี่น้อง ชมคอกไก่ <laughs> คอกไก่ก็งามบ่พี่น้องงามบ่คอกไก่อันนี้ มุงสังกะสีคักแน่เด้อนี่สังกะสีก็เหลือพี่น้องเอ้ยนี่สังกะสีก็ได้เหลือ เหลือก็สิไปมุงเรือนครัว บ่อนดังฟืนดังไฟพี่น้อง ก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยไก่ก็ส่ำนี้ล่ะ ร้อนพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มคือฝนสิตกก็บ่ตก เอ้า สุดฤทธิ์สุดเดชเลยมื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเฮ็ดคอกไก่เหือข้อยก็ย่อยสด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 เหือกัน โอ้ สุดยอดเลยเหือ ร้อนแท้ร้อนว่า อ้ายแจ้ข้อยยังตัวเดียวนี่พี่น้องเอ้ย สองแม่ฟัก แม่หนึ่งเลี้ยงลูก โอ้ย อ้ายแจ้ขันดีดีพี่น้องเอ้ย เสียงเพิ่นขันบ่เว้า ไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบใจเด้อ ไปก่อน ไปก่อน